สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็จะมาแจ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อ Channel เป็น ใบบัวสไลม์เป็นใบบัวสไลม์นะคะ ก็ ถ้าจะเปลี่ยนเราก็จะแจ้งอีกแล้วแล้วก็เปลี่ยนรูปภาพ ด้วยแต่ว่าตรงนี้มันยังไม่นั่น ให้ดู นี่นะคะ และจะมาบอกค่ะ หกแล้วนะคะเอ้ยถ้ายอดวิวครบ 9,900 ใครแคปแล้วส่งมาให้ในไลน์เป็นคนแรกนะคะใบบุญนะคะเขาก็จะ ใบบุญเขาก็จะไป <laughs> ดูหลอกเกี่ยวแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ ลองดูนะว่าจะแคปกันทันไหม ก็ 9,999 นะคะ
9,999
โอเค ก็ประมาณนี้แหละ
ที่ใครอ่ะ
ก็จะมาบอกว่าแค่นี้แหละ บอกแค่นี้เราก็จะมา บอกว่า ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ไรฉันนั้น ไม่เข้าใจจะมาบอกว่า นี่นะคะก็จะเป็น IG ของบัวเองนะคะ โอเค IG ของเราเองก็อาจจะไม่ได้อัพนะคะเพราะเนื่องจากปุ่มมันลงอัพไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโพสต์นี้นะคะ นี่บัวก็เผื่อไปแทน นี่ช่วงนี้เป็นนะคะ ก็ นั่นแหละแล้วก็จะมาแวะชมคลิปกันเลยนะ มันเป็นสายรุ้งนะคะสอนทำไปแล้วอย่าลืมลองไปดูกันนะ ดูในคลิปอาจจะมืดๆนิดนึง ต้องเปิดแสงให้เต็มหน่อยนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเนาะก็เรากรรมอันนี้เยอะมาก ได้ จากเราเองวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ดู VAO ไหม อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวดู แล้วก็ฝากไปทีนี้ด้วย นี่นะคะ ร้านนี้ อ้าวค้าง ก็จะไม่ค่อยได้อัพอะไรแต่ว่าก็ ใคร อย่าลืมเข้ามา follow IG นี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมด้วย อันนี้รู้สึกว่าพี่แป๊ก วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกดไม่ได้กรรมแล้วสิ